โชว์ผมขาว งอก แดง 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 แดงเกาขี้กากอยู่ ตอนนี้ก็เกาขี้กาก แดง เจ๊ เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋ นี่หน่อยนอนอยู่ เจ๊เอ๋ สาธุ สังขารานี่มันไม่เที่ยงนะโยมนะ สังขาร เบญจขันธ์ ธาตุขันธ์ ดินน้ำไฟลม ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อายตนะภายนอก อายตนะภายใน มองเห็น ได้กลิ่น ได้ลิ้มรส ได้สัมผัส อายตนะภายนอกกับอายตนะภายใน เมื่อเจอกันแล้วก็เกิดเป็นเวทนา เกิดเวทนา รูป เวทนา รูป เวทนา สังขาร วิญญาณ เกิดเป็นภพ เกิดเป็นชาติ มรณะ เมื่อเกิดอายตนะแล้ว ก็ให้รู้ สักแต่รู้ว่าเป็นอายตนะ ตาเห็นรูป ตาเห็นรูป เกิด สัญญา มีอันนี้คือสัญญา เกิดสัญญา เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ มีรูป เกิดเวทนา รูป รูป ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เวทนา เกิดความรู้สึก เวทนา สุข ทุกข์ ไม่สุข ไม่ทุกข์ สัญญา สัญญาคือความจำหมายรู้ ความจำ สิ่งที่ประสบพบเจอต่างๆ สัญญา สังขาร สังขารคือการคิด คิด การปรุงแต่งขึ้น วิญญาณ วิญญาณคิดแล้วก็มีการกระทำ เกิดการกระทำ ถ้าเรารู้ทัน มีสติมารู้ทัน มารู้ทันว่ามันเกิดเวทนา เกิดสัญญา เกิดสังขาร เกิดขึ้น เราก็สักแต่ว่ารู้ ไม่ให้มันเกิดเป็นวิญญาณ วิญญาณคือเป็นการกระทำออกไป เกิดวิญญาณก็จะเกิดภพ เกิดชาติ เกิดมรณะ มันก็คือเป็นวัฏสงสาร วัฏสงสารคือ การเกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตาย ถ้าเรามีสติมารู้ทัน มันก็จะดับ ดับเวทนา ดับสัญญา ดับสังขาร แล้วก็จะไม่เกิดวิญญาณ ไม่เกิดภพ เกิดชาติ เกิดมรณะ ความคิดที่เกิดจากรูป คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส เมื่อเราประสบกับรูป แล้วก็เกิดเวทนา เกิดสัญญา เกิดสังขาร ถ้าเรามีสติรับรู้ทันว่ามันเกิด สิ่งนี้เกิดขึ้นในจิตใจของเรา เราก็รู้ทันว่ามันเป็นสิ่งที่สักเพียงแต่เกิดขึ้น ไม่ต้องไปทำตามความคิดที่มันเกิดขึ้น ก็สักแต่รู้ว่าเป็นความคิดที่เกิดขึ้น มันก็จะเรียกว่าการเกิดดับของความคิด ไม่ใช่เกิดมาแล้วก็ตาย ตัวนั้นมันคนละอย่างกัน ตัวนี้คือเกิดดับของความคิด ส่วนมนุษย์ ส่วนคนที่เรารู้จักคือเกิดดับ ความเกิดความตาย มันแบ่งเป็นสองอย่าง อนุโมทนาสาธุ ก็ให้มีความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล